านทำผมอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะใช้ hairpiece แล้วก็ทำสวยได้เองเลยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเวลาหาร้านที่ไหน ไกลแค่ไหนก็สวยได้ ทำเองได้ มันมีกิฟที่สามารถทำได้อยู่แล้วนะคะ เราก็ติดลงไปเลย เลือกสีให้ใกล้เคียงกับผมของผมของเรานะคะ มันจะมีระดับที่ติดแล้วทำให้หัวเราดูสวย แต่มันสามารถติดได้ทุกระดับไม่ว่าจะเป็นแบบสูงต่ำขนาดไหนนะคะ แล้วที่สำคัญคือ hairpiece ร้านพี่ป๊อปเปิ้ลเนี่ยเป็นไหมชนิดพิเศษคือสระรีดได้ม้วนเพิ่มได้นะคะ โดนความร้อนได้ทำได้ทุกอย่างเหมือนกับผมเราทุกอย่าง อันนี้คือหวีหวีให้มันดู ให้มันดู soft ดูเป็นธรรมชาติแยกไม่ออกเลย คือสีไม่ต้องแบบว่าเหมือนกันเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ ขอแค่ให้มันมีความใกล้เคียงกัน ก็สามารถที่จะใส่ได้แล้ว เนี่ยคือทรงนี้มันจะแบบว่า พอเราใส่ไปแล้วมันจะดูดูมี volume ขึ้นดูเสริมบุคลิกให้ดูผมหนาขึ้น มันจะเป็นงุ้มปลายแบบรุ่นสั้น ที่ร้านจะมีงุ้มอยู่สองแบบนะคะ จะมีรุ่นรุ่นยาวกับรุ่นสั้น อันนี้รุ่นประมาณสามสิบห้าก็ใส่สวย มันก็จะดูแบบว่าเก๋ๆดูไฮไฮขึ้นมาอีก <laughs> อันนี้ตัวตะข่ายเก็บเก็บผมอ่ะลองดู เนี่ยคือจัดทรงได้ง่ายๆ แล้วดูแบบใส่ไปแล้วมันดูมันดูเก๋ดูหรูดูทำแบบเขาเรียกอะไรนะ มันดูมี volume ดูดูไฮโซดีนะทรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะเพิ่มความความมีเสน่ห์ให้อีก คือเหมือนมันงุ้มงุ้มเสริมบุคลิกไป จริงๆติดต่ำลงมาอีกก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากให้มันดูยาวขึ้น แต่นี่น้องอ่ะแบบว่าอยากอยากให้มันดูหนาขึ้นดูแบบว่าดูเป็นธรรมชาติ
ค่ะสำหรับทรงนี้ก็จะเป็นรุ่นลอนนะคะ ลูกค้าสวยมาก แล้วก็ถัดมานี่ก็จะเป็นลอนปลายนะคะ ที่ลูกค้าเสื้อสีเหลืองใส่นะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นรุ่นลอนลอนจากข้างบนลงมาเช่นกันสวยมากนะคะ นี่ก็จะเป็นลอนนะคะ คือพี่ป๊อปเปิลเอาแบบมาให้ชมกันที่ลูกค้าได้ใส่ อันนี้จะเป็นแบบ hairpiece แบบผมตรงนะคะ ยาว หกสิบ ซีเอ็ม ค่ะลูกค้าสวย อันนี้ก็จะเป็นรุ่นลอนเหมือนกัน มีหลายสีนะคะ ใครที่อยากได้สีไหนก็ทักแชทแอดมินเพจได้เลยนะคะ นี่จะเป็นแต่ละแบบที่ทางลูกค้าแฟนเพจพี่ป๊อปเปิลได้ ใส่แล้วก็ส่งรีวิวมาให้กันนะคะ มีทั้งแบบลอนใหญ่ลอนเล็กลอนช่วงปลายๆหรือว่างุ้มปลายๆมีหมดเลยนะคะ แล้วก็เป็นงานพรีเมียมนะคะ ลูกค้าขอ confirm เลยชิ้นหนึ่งใช้ได้นานมาก ลูกค้าพี่บอกว่าใช้ทนจริงๆพี่หนูซื้อไปสามปีแล้วยังอยู่ดีอยู่เลย นั่นคือคนที่เขาดูแลดีเขาก็ใช้ได้นานนะคะ ส่วนคนที่ไม่ค่อยระวังไม่ค่อยถนอม แต่ก็ยังใช้ได้นานอยู่ แต่ว่าก็จะเปลี่ยนไวนิดนึงนะคะ ส่วนต่อมานี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของแผนที่นะคะ นี่แผนที่ของลูกค้าที่อยู่แต่ละที่นะคะ แต่ละภูมิภาคแต่ละพื้นที่ เช่นอยู่บางบ่อบางพลีนะคะ อยู่ เอ แบค อยู่นิคมอุตสาหกรรมเวลโก ที่ใกล้ๆเราอะเนาะ ก็คือพี่ป๊อปเปิ้ลน่ะก็จะมีแผนที่บอกว่าร้านเราอยู่ตรงไหนนะคะ บางคนเขาจะจับ จี พี เอส มาที่หน้าร้าน คือสะดวกก็มาที่หน้าร้านได้เลย หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็เรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้าแฟนเพจทั่วประเทศเลยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักแชทแอดมินเพจนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นภาพการแพ็คของส่งของนะคะ ของร้าน Pople Wigs นะคะ เรามีส่งสินค้าทุกวันค่ะ ลูกค้ามีการบริการเก็บเงินปลายทางให้กับลูกค้าแฟนเพจทั่วประเทศเลยสำหรับคนที่ไม่พร้อมโอนเนาะ ไม่สะดวกโอนก็สามารถที่จะสั่งเป็นเก็บเงินปลายทางได้ค่ะ หรือคนที่สะดวกโอนก็เข้าไปดูโปรโมชั่นดีๆที่หน้าเพจได้เลยนะคะ เรามีโปรโมชั่นตลอดแล้วก็ใครที่สนใจนะคะ หรือสะดวกมารับหน้าร้านก็ได้นะคะ นี่เลยหน้าร้านพี่ป๊อปเปิ้ลนะคะ อยู่ที่ศูนย์การค้าห้างเยสบางพลี ตลาดยิ่งเจริญสองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ก็เราเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มนะคะ ส่วนใครที่
ไม่สะดวกทักแชทได้เลยนะคะ